คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่16สิงหา64นะครับ หนุ่มตาคลีนะครับ หนุ่มตาคลีนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลัก6นะครับเด่น6วิ่ง6ลูด6เลยนะครับ3ตัวฟันธงนะครับ2 4 6 2 6 4 4 2 6 4 6 2 6 2 4 6 4 2ชุดเบิ้ลนะครับ6 1 6 6 2 6 6 5 6 6 8 6ชุดรองนะครับ2 1 6 2 5 6 8 2 6นะครับหนุ่มตาคลีนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16สิงหา64นะครับแอดถอนนะครับ แอดถอนนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ให้หลัก5ให้หลัก1หลัก2 10หน่วยล่างนะครับให้หลัก1หลัก5หลัก1หลัก5หลัก1หลัก5นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ท่านผู้ชมดูตามตารางเลยนะครับ แอดถอนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่16สิงหา64นะครับม้านำโชค บนนะครับหลักร้อยนะครับให้หลัก3หลัก10ให้หลัก6นะครับ หลักหน่วยให้หลัก9นะครับ6 9 6 2 6 5 9 2 9 5ล่างนะครับหลักร้อยนะครับให้หลัก1หลัก10ให้หลัก3นะครับหลักหน่วยให้หลัก7นะครับ3 7 0 3 5 3 0 7 5 7นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้านำโชคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกทุกท่านนะครับงวดนี้นะครับ ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับเฮงเฮงรวยรวยกราบสวัสดีครับรวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง